หำมาก็คือเอ็นนะ
อย่าพูดดิ เรื่องชื่ออื่นสิ
พูดแล้วไม่น่ากินใช่ไหม
คนเฮี้ยกินขี้สด
โอ้โห
ปวดท้องไตห่า
จำอีพี่ที่แล้วได้ปะ อะไรบริตบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิงจา
เย่
มามื้อนี้ นี่
ได้ของแปลกมาใช่ไหม แปลกมาจากไหนอะถามจริง
ตลาด
สั่งเขาปะหรือไง
บ่ไปซื้ออยู่ตลาด
อ๋อบังเอิญโชคดี
แม่น
ปกติมันไม่ได้หายง่ายนะ
สิไปหาอีกแนวนึงได้แนวนี้มาไปพอใจ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หำงัว
จูวัว
แม่น
หำวัว กี่บาทเนี่ย
อันนี้100 กว่าบาท
โอ้เขากินกันไหมปกติ
ฮะ
เขากินกันไหมปกติ
กินแล้วหากินยากคือยังนี่
คือชอบเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหนี่บ่ได้กินเป็น10 ปีแล้วอีหลี
เดี๋ยวแป๊บนึงใครสะบัดเมาส์เข้ากล้องนะไม่ได้กินไป10
นะ
ปี
แมนเนี่ย
วันนี้มากับเมนูอะไร
เดี๋ยว จุกินกันได้ง่ายๆ
เฮ้ย ผมเคยเห็นช่องสแต็กแดกตับเขากิน จูแต่ว่าดิบนะ
ขั้นเขาไปเอามาแบบ
สด
สดๆอยู่ขั้นเขาไปเอามาจากเขียงที่ว่าเขาขาไม่ไหม
จูวัวดิบ เอาคาโคงเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นแนวได้อยู่แต่ว่าอันนี้เขา
นานแล้วเนาะ
มันบกล้ากินแล้วดิบมันนะเดี๋ยว
งั้นวันนี้เป็นเมนูอะไร
จุหำงัว
ไม่ดิบเขาเรียกจุได้เหรอ
ได้
ได้อย่างนี้ใช่ไหม
คือเก่าแหละ
ก็คือจุหำวัวแต่
มันบ่จะ
มันสุกมาแล้ว
แมนมันบ่จะเป็นแต่ว่าจุนี่ต้องแบบเป็นสดอย่างเดียว
และจิ้มอะไรขมขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยขม
โอเคงั้นจัดมาขมๆนะ
แก้วขมแก้วขมเอาขมขมขม
เอาขมๆมานะ จัดไป
อย่าบอกว่า
ต้มนานไหม
ใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายโอ้โห
น้ำตากูจะออก
มา พี่น้อง FC ทั้งหลายมาพบพ้อกับบักสำนานที่เก่ามื้อนี้เอามาพี่น้องมา
จูวัว
หำงัวหำงัวภาษาซวยก็ไกลโค
ไม่เหมือนหำเลยเนาะ
ฮะ นี่แหละ
เหมือนหางอะ
หางมันเสียอันนั้นกว่านี้
เหรอ
เอาพี่น้องเปิดต้อมกัน ว้า
เอาปลาไม่กิน กินเราเป็นอาหาร
เดี๋ยวนี้พบกับพี่น้องในลุคใหม่
แสบคือเก่าแอมคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา
เหนียวไหมนี่ ท่าทาง
พี่น้องมา
รูดเลยปะเนี่ย
นี่เลยจิ้มเบะจิ้มเบะเลย
นะ รูดเลยนะ
มันจังบ่ต้องถามหาดิ้งดองเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> ย้อมผมอยู่
สิชวนกินก็บ่ว่างกัน
ไป1 2 3แอมวะ ไม่เหนียวฮะ โอ้สดน้ำด้วย
กำลังพอดีเลยกึด
สดน้ำด้วยเหรอ
แอมพี่น้องมา
เห็นไหม
แอมไหนมาเด้อมาเด้อ
มาแล้วโอริสุกะ
อะไร อะไรกินอะไร
บักยิ้มคือไปอยู่ส่วนกินกับบักกินบักยิ้มก็ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ฮะ
พลาดไม่ได้หรอก
มาว่าบักกินเด้อ
โอ้น่าแซ่บว่ะ มันนุ่มไหมหรือมันยังไง
กรุบกรุบ
มันมีกลิ่นมีอะไรไหม
มันคือใบเตย
มันก็จะมีกลิ่นของเนื้อ
ไม่ใช่กลิ่นของไม่ใช่กลิ่น
กินข้าวเนื้อ
มันก็ดีไง
ของจูกลิ่นหำไม่มีนะ
บ่มี
อ๋อ ข้าวเนื้อกลิ่นเนื้อวัวปกติ
นั่นแต่ว่า ยังมาเคี้ยวลงไปมันเราต้องคล้ายๆเขากินเอ็นอ่ะ
อืม
กินเอ็นง่วงเพราะมันเสีย
ก็ดูมันเป็นเอ็นนี่เนาะ มันทำมาจากเอ็น จูมันอ่ะ
มันทำมาจากเอ็นอะไรมันมีเอ็น
เออมันมีเอ็นใช่
คือกระจู
ไก่โคไก่โค
ชื่ออะไรนะ
ไก่โค
จูวัวเนี่ยนะ
งั้น แอมเจียวขมขม เข้ากันดีขนาด
มีอะไรที่พี่ไม่กินบ้างไหมอ่ะอยากรู้อ่ะ
ฮะ
ไม่กินอ่ะ
มี
อะไรอ่ะ
กูกินขี้
เอาที่มันกินได้สิ
เนาะ
อันนั้นขมบอก
ผมผมซดอยู่เนี่ย
ขมบอก โอ้ยมักหลาย
เออ มากินจูวัว
มาพี่น้องมา
กินอะไร
จูวัวจูวัวมา เขาเรียกบอกว่าจุวัวแต่ว่ามันเป็นสุกนะ
ขออนุญาตทุกท่านวันนี้มา
เท่ว่ะ
เดี๋ยวต้องไป cast
เฮ็ดอย่างไม่ใช่
เดี๋ยวจะไป cast ไอ้นี่ cast หนังญี่ปุ่น
มียูกินบ้างมียู
จะไปแคส
อะไรวะเนี่ย
ฮะ
จูวัวไง
เดี๋ยวนี้เขากินอะไรกันแล้วเนี่ย
อ่ะ
ไม่กินดิบจะดีแค่ไหนละ
นั่น ลอง
ไอ้เนี่ยนะ
เออ
ไอ้เนี่ยนะ
ใช่
อันนี้น้องได้กินหัวเลยนะ
อ๋อที่กินตรงส่วน
เนื้อหัวเลยไปเลย
โอ้ ไปเลยไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยจัดของดีไว้ให้กูซะด้วย
advance
เอา
เหมือนกินเอ็นเหรอวะ
มันสร้างมาจากเอ็นไง หำมาก็คือเอ็นไง
อย่าพูดสิ เรียกชื่ออื่นสิ
พูดแล้วไม่น่ากินใช่ไหม
เป็นผู้ชายนั่งกินห่ำ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็เอ็นวัวนั่นแหละเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีเอ็น
ไม่เหม็น
ก็กินวัวปกติ
อ๋อปกติเลย
ลองดูลองดูมา
แล้วน้ำจิ้มเขาเป็นไง
จิ้มขม
มาอีกหนึ่งหน่วย
มา
เสียนขม
เฮ้ยอันนี้มันเป็นตัวเนื้อเหรอ
ส่วนล่างมันแล้วก็เป็น
ตัวโคนมันเนี่ยนะ
เอาเป็นไข่มัน
ไอ้หัวอย่างนี้ได้ตลกดีว่ะ
เปื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเปื่อยดีเหมือนกันนะ
เปิดตาม
ค่อยๆเคี้ยวนะข้าวเหนียวอะฟันแตกไม่รู้นะ
นะ
โอ้ยใส่ขี้เพี้ยป่ะเหม็นขี้
ใส่
เฮ้ยเนื้อตรงโคนนี่อร่อยเนี่ย
ไหน
ก่อน
ปลายเลยเนี่ย
อันนี้คือส่วนหัวนะหัวจู
กระดอ หัวขิกหัวขิก
หัวขิก
และนี่คือ
กูบ่าวกิน
หัวขิก ลูกกู
เด็กอ้วกซะแล้ว
ฟาวเด้อทำเด้อจะฟาวเด้อ มาพี่น้องมา
ว้าวสิแตกหำ
แอมไหมแอมไหม
แอม เฮ้ยอร่อยวะ
มันอีกอรรถรสหนึ่งเลยคันเฮากินดิบมันก็จะ
อันนี้สุกๆดิบๆป่ะเนี่ยใบแดงๆ
บ่นี่แหละ
เฮ้ยแต่เนื้อตรงนี้นุ่มมากนะ
เหรอ
เอ็นอร่อยกว่าเอ็นแก้วอีกว่ะ
มันหนึบกว่า
เอ็นฮุกอร่อย
หนึบกว่าเอ็นแก้ว
ว่าล่ะเขาถึงชอบกินเอ็น
ของดีมันกิน อันนี้เฮาไปหากินตามร้านนี่
ยาก
ยาก
บ่มีเด้
สิบ่ทันเขาดอก
แต่ว่า วันนี้ น้ำจิ้มเหม็นขี้ผายเลย
ไม่ได้ต้มรีบ
ไม่ได้ต้มด้วย
ไม่ต้ม
ขี้เพี้ยมาต้มบอกไม่ต้มตายนะ ไอ้เหี้ย
เนื้อสดเขาก็กินกันได้
ไม่ได้
ได้
คนเหี้ยกินขี้สด
โอ้โห
ปวดท้องไตห่า
จำอีพี่ที่แล้วเดี๋ยวป่ะ อะไรบริต้ม
อ้าวอร่อย
อร่อยไปเลยไงตายปะล่ะ
ท้องกันนะ
ตายปะล่ะ
วิธีใดเราเขาช่วย
อร่อยมีข้าวฆ่าเชื้อกี่คะแนนกี่คะแนนในเมนูนี้
เมนูนี้เหรอ
เกิดดีก็
ถามว่ามันเยี่ยมยอดไหมมัน
ไม่เคยกินใช่ปะล่ะอย่างเงี้ย
มันไม่เคยกินหรอกแต่มันก็เหมือนกินเอ็นเนื้อปกติ
มันผ่านมากี่ปีแล้ววะ
นักว่าน่วงวะ
วัวสมัยใหม่ไม่ได้เย็ดเขาเรียมเชื้อเดียว
พ่อก็บ่ได้ถามวะ
คุยกันเรื่องนี้อะไร
ตอนนี้ยังไหมพี่น้องมา
เหมือนพี่สำราญจะชอบนะ
ไอ้เหี้ยทำไมกัดสีที่หัวแล้วมันปวดที่ดั้งวะ
มันเป็นเส้นเลือด
ไอ้นี่ป่ะ เขากินเพื่อบำรุงป่ะอย่างเงี้ย
ใช่
มีส่วน
เขามีความเชื่อ
บำรุงสมรรถ
สมรรถนะทางเพศ มึงจะฟ้าวเว่าสิแล้วมึงซ่า
ปกติก็ใช้พลังแรดอยู่แล้ว
ฮะอย่างคือพลังแรดวะ
พลังแรดเนี่ย
นี่ใช้ทั้งแรดใช้ทั้งวัวเลยคือ
อ๋อนี่เป็นเนื้อผสมเอ็นนี่ feel เหมือนกินน่องลายแต่ลายใหญ่กว่า
เอาวะ
มึงผากไป
เอาวะเอาวะ
น้องผากไป
เอาวะ
เบิ้ง
สวบสวบสวบ
เอามาพี่น้องมา
ว่าผู้หญิงก็ชอบกินเนาะ
ใช่เหรอ
ผู้หญิงชอบอมอย่างเดียว
ว้าย
เพราะมันกิน
รายการอะไรวะเนี่ย
แซ่บนะ
ถ้ามันกัดขาดจริงก็บัลหมดเลย
พอเป็นเนื้อติดเอ็นแล้วแม่งอร่อยตรงเนี้ย
กินได้เหรอพี่โบจูนะ
กินมั่งโอ้ยชอบ ชอบจู
ผู้สาวมักจู
มักจู ไหนอยากเจอเอ็นอยากเจอเอ็นไหนพี่สำราญกินยังไง
นี่พูดจา
ไหนมันเป็นยังไงพี่
อ่ะลองหั่นให้พี่โบกิน
ไหนอันไหนส่วนหัวส่วนหางไหน
เนี่ยแหละ
หัวบางน้องเอ็นไปแล้ว
เอาหัวประหลัดอ่ะ หัวประหลัด
โอ้โหพูดจา
เอ็นมันใหญ่มาก
หัวประหลัด
เอ็นมันใหญ่มากเลยพี่
<laughs>
ไงกับของเขาอะไรกึดกว่ากัน
แต่ว่าเลย
ไอ้สัส
กับที่เขาทำให้กินวันนั้นน่ะอะไรกึด
อ๋
อ๋
มา
อ
อ
วันนั้นเรานั้นข้อไง กินเอ็นแก้วไง
พอได้ไหมพอได้ไหม
ทำไมมันไม่มีกลิ่นเนื้อเลยอ่ะ
เออมันไม่กินเนื้อเลยว่ะพี่
เอาเหรอ กินบางเบาเบาบาง
เบามาก
เบาไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ใช่สงสัย
มันมีแต่ความหนึบๆเฉยๆอ่ะ
อืม
อาบน้ำมาดีก็ไม่ค่อยมีกลิ่น
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย
บางทีต้องดูกลิ่นสบู่ดีๆนะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าล้างเนี่ย
ไม่ไม่เขาล้างมาสวยล้างมาดีแล้ว
เออ
ล้างมาดี
อ๋อ
อันนี้100 กว่าบาท
โอ
ฮะ
้
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
โหถูกมากว่ะ
ไม่แพงไม่แพง
อันนี้คือห้ามกินเหรอพี่
บอกว่ากินได้น้องแต่ว่าจะกินแต่เนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดที่เขากินสดๆอ่ะที่ฆ่าแล้วกินเลยนะน่าจะเหม็นนะ
เราเหม็นเยี่ยวอะ
ก็มีส่วนแต่ว่ามันอยู่ที่คนมักอีกแหละคนเขามักดิบเขาเจ้าก็กิน มักสุกก็
มันกินได้ด้วยเหรอสดๆอ่ะ
แต่หายากหากินยาก
ได้
มันมีกลิ่นเยี่ยวไหม
บอกท่านดิบๆอ่ะนะ
พี่สำราญเคยกินเหรอไม่เคยหรอกเออหากินยาก
บ่จักบ่เคยสัมผัสบ่ เคยอันนี้เคยกินดูแล้วเคยกินเขาต้มไม่กิน
นี่ อันนี้คือท่อเยี่ยวป่ะใช่ป่ะ
น่าจะใช่
นี่คือท่อเยี่ยวป่ะ
ไม่ทอยเยี่ยวทอยมันเสียสองอย่าง
บ่แม่นหรอกมั้ง
ความเชื่อป่ะมีอสุจิน่ะ
เดี๋ยวซื้อวัวมาตัวหนึ่งก็ได้ทำคลิป
วิจัย
ให้พี่สำราญ
เอาหัวมุดตูด
ไม่ใช่
เข้าไปดู
ให้กินกินทุกส่วนเนี่ย
อันนี้ยังวะเนี่ยวะ
ล้มเลย
โอ้
กินมาได้ป่ะ
ได้
กินได้เหรอพี่
ได้
อ๋อกินได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเวลากินให้ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
มึงจะไปยานอย่างเกิดมาตายทีเดียวคนเท่านั้นเออ
เอ อ
มาพี่น้องมา
เฮ้ย โอ
ต้องสั่นด้วยนะ
้
ไม่รู้เขาสั่นเพราะเหล้าขาวหรือว่าเขาอยากกิน
มือนี่คืออะไร อยากเล่าหรืออะไรพี่
โหสดน้ำ
โอ้โหเขาเป็นแกงเลยเฮีย
ใส่เนื้อหมดเลย
พี่เวลายังไม่ตอบเลย มีอะไรที่พี่ไม่กินบ้าง
กระต่ายขูดมะพร้าว กบเหลาดินสอ
ยุง
แม่น
ไม่อันที่มันเป็นที่กินได้อะอะไรที่ไม่กินบ้าง
ไม่น่าสาม
ไอ้สัตว์ไม้หน้าสามกินได้ที่ไหนล่ะไม่มีใช่ไหม
อัน บ่มีหรอก
กินทุกชนิด
กินทุกแนว
โอเค
เอ้ยจะบ่กินอันนี้อย่างวะไอ้
วันนั้นไปธนาคาร
อัน สภาพ
นี่จะไปกดคุดเขาลงมาแดก
ทำไมไม่กินสภาพอ่ะ
โอ้โห
ไอ้นี่
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยกินได้
สภาพกินได้
แต่ภาพตอนนี้ผิดกฎหมาย
ไม่ใช่ไปกินที่ลาวกินอะไรได้แต่ที่ไทยไม่ได้ที่ไทยไม่ได้
เป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ไม่ต่อให้กินที่ลาวแล้วถ่ายมาที่ไทยก็โดนเหมือนกัน
ไม่โดนพี่ภูมิไม่โดน พี่ภูมิเคยทำ
มันอยู่นอกอา
ใช่ใช่ไม่
ณาจักร เรา
มา
เกี่ยวกัน
ไปทำผิดนอกราชอาณาจักร
ทำไมถึงไม่กินตะภาพเต่า
คือบ่แม่นบ่เคยกินตอนแต่ก่อนเคยกินเทื่อนึงกินโอ้แต่โดนแล้วตั้งแต่รุ่นๆพุ่นน่ะ
ถือหรืออะไร ไม่อร่อย
มันกินเข้าไปแล้วแค่ว่ายามมันเคี้ยวแล้วมันมียางติดปาก
อะไรนะ
มียางใครว่า
ยาง
ใครว่ามันมียาง
ยาง
คือจากยางบักม่วงอย่างแนวนี้นะมันติดปาก
เหนียวเหนียวอะไร
ก็เลยบ่กินอีกเลยบ่เอาเลยบ่กิน
โอ้ แต่ location นี้ใช้ได้นะยุงเยิงตอมหลังเพียบเลย
นั่งไม่ได้จะเป็น
ที่เห็นนั่งยุกยิกยุกยิกไม่ใช่อะไรนะ
โห หลังพี่สำราญโคตรเยอะ
นะมันสีดำไปแล้วเนี่ยตบน้องตบโอ้โห
ยุงอะ
ไอ้นี่เคยกินยังอ่ะเนื้อจระเข้เคยกินยัง
เนื้อจระเข้ไม่เคยกิน
อ๋อไม่เคยกินใช่ไหม
เฮ้ยไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ไม่เคยกิน
อร่อยอย่าตายเหมือนไก่
เออเคยกิน
ไก่
กินอันที่เขาย่าง เคยซื้อเขากินไม้ละ20 บาทแต่ก่อนไปเที่ยวงานวัด ซื้อเขากินมันก็ เนื้อมันก็
คล้ายๆไก่แหละแต่มันแน่น
เหมือนไก่แต่แน่นกว่านะ โอ้ยอิ่ม
ช่องนี้อะไรจะชิลมาก
ชิลชิล
แต่ว่า
ชิลมาก
นี่จงมาหยังหัวเนี่ยคือว่ามันได้แล้ว
จกไปด้วยเลยได้ไหม
บ่แต่พูดถึงอีหยังกับสู่เนื้อบ่ได้ดอก
อืม
นี่ดีเด้อ
เอาซื้อมาบ้างวะ
ฮะ
ซื้อมาบอกวันนี้
ซื้อตัวว่าซื้อใครซื้อให้เขาจะให้ฟรี
เนื้อซื้อมาบอกวันนี้
จะกินจุไม่ได้ซื้อมา
บ่
สายจุด้วยว่ะ
เดี๋ยวเอาไปกินสองคนเดี๋ยวจะโทรบอก
โอเค
แต่ตัวจะบอกเมียเด้อ
ทำไมต้องไม่บอกเมียวะ
นั่นไปซอยหรือว่าไปจุ
น่าจะไปซอยก่อนแล้วค่อยจุ
จุ
จุซอย
ซอยจุก
เคยกินอะไรแล้วไม่อร่อยไหมพี่สำราญ
ก็เคยกินนั่นไงที่ว่า อยากกินห่อหมกไปซื้อห่อหมกปลาดุกมากิน มาแกะออกมามันได้กิน มันบ่คือแบบของทางอีสานเห็ดมาขายกันว่าเขาใส่
ไปคุณไปเจอปลาดุกทะเล
แกงหรือเขามีอย่างนี้แหละมันเลยแบบ
ไปเจอดุกทะเลทำหมกแบบภาคกลางเปล่า หมกพริกแกงอ่ะ
กับคนอีสานเท่านี้แหละกับลุงไปซื้อกับลุงกับคนอีสานเนี่ยเราไปว่าคนไทยอย่างเดียว
ไม่ไหวแล้วครับ
ฝรั่งจีนอะไรก็
ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม
ปกติชอบใช่ไหม
ไปแล้ว
เอาไปไหนอะล้างหัว
แซ่บ
มา
พี่สำราญรอให้หมด
มันนั่งหัวจะหลุด
กินเลย
ยุงสงสัยต้องรีบกินให้หมดแล้วยุงมาเยอะเหี้ยยุงเป็นล้านเลย
ยุงหลายพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวสิ จับทอดจับขัวยุ่งกินเลยยุ่งตัวใหญ่พวกยุ่งตัวซ้ำซากเลย มาพี่น้องมา
อีกคำพอแล้วยุงเยอะ กินไม่ได้แล้วไงยุงตอม
บ่หลับบนนอนที่สุด ไปพี่น้องก็ได้จากกันกับ มักคลิปมันเนี่ยก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ จะได้หาหน้าแซ่บๆมากินสู้พี่น้องเพิ่งอีก แล้วก็ฝาก ช่องเพจ Facebook ช่องสำราญนี่เจ้า ถ้ากินอาหารอีสานแซ่บๆไปเนี่ย ฝากช่อง YouTube ฝากไปที่เขาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หลายแล้วก็ได้จากกันพี่น้องคำนึง นุ่งหลายโพดอยู่บ่ได้ แล้วกันยุ่งก็บ่ได้จุดหาปอบ
ยุงกัด
นะพี่น้องอยู่ได้แล้ว ก็ได้จากกันก็มีอย่างไรพี่น้องฝากไว้คือเก่า มักสำราญน้อยแต่ให้มักนโดนด้วยพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เย้